โตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยีทังปัมมาจาริสุปทักขินากายกัมบังวาจากัมบังปทาขินังปทาขินังมโนกัมบังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตเตปทาขิเนเตอัตรัตถาสุกิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนทัสหาสาเพหิยาเตเพสุนันตุโพนโตเยเทวาอัตมิ ประกอบเลย ที่จะเกิดที่จะมาคงมามา ตรงขึ้นมีจันทร์เลย ครับ ครับผม เอาหอนหอนไร นายกได้เที่ยวที่เดียวฉันรถ
ค่ะคือบาดนี้ยับเขาเบิดแล้วเนาะ
ยังยังยัง
ค่ะปู่เพิ่นมารุ่นแม่ปู่อันมื้อนั้นปู่ไปนั่งสมาธิอยู่ดอนกำย่าเพิ่นมาให้ตัวมาแบบใดปู่มื้อนั้น
แม่นครับ ไม่เล่า
อ่ะ
มาเอื่นใช้ทีแรก
ค่ะย่า
เอาเอามองมันเป็นไปแล้วคือหลังจากสวดมนต์แล้วเนาะ ออกว่าจะออกมาเปลี่ยนหลังเศร้าเมียจักหน่อยประมาณประมาณหกทุ่มไม่น้อยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เอ็นหลังเศร้าไปผัดลอยหลับจังหวะ ว่าลอยหลับเบิดนึงเลยยินแต่เฒ่า
เอาสีแดงฮะสี
สีแดงนี่นี่เจ้
แม่เราเอื่นใส่ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นละว่า งอกไว้แล้วก็ห้อยจักกระดาษจังซี่ล่ะเนี่ยกระดาษขาวๆจังซี่ล่ะยกให้เบิ่ง
กระดาษขาวๆยกป้ายเลยบ่ปู่
แม่นยกให้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น แล้วก็ยกให้เบิ่งแป๊บเดียวเอาเบิ่งแล้วเด้อเบิ่งแล้วเอาเอาไปแลกเอาเด้อว่าซั่นละว่าจังซี่เด้ อันนี้ตามบ่บ่มันบ่ของปู่ๆเพิ่นนะเป็นของเฒ่าแม่ว่าซั่นไป
โอ้เป็นตัวแม่มันบ่ค่ะ
ครับถ้าถามว่าเราเคยให้แม่นบ่ก็แม่นอยู่เดะครับแต่ว่าโดนๆเราสิให้เทื่อหนึ่ง ครับเป็นจั่งซั้น
อืม กันตัวแม่มานี่คือแม่นเนาะค่ะตัวใดก็ปู่
โอ้ยหนึ่งสองเก้าแหละครับ
หนึ่ง
เพราะ
สีแดงเลยบ่ปู่
โอ้แดงจึ่งครึ่งดีปานหยัง
หนึ่งสองเก้า
อืม
ครับ เรายกเฮ็ดให้เพ้อเว้อเลยแต่เราบ่ให้เบิ่งโดน
อืมกันเพิ่นมาคือแม่นบาดนี้ปู่จันทร์นี่บ่ทันมาให้
ครับ
บ่มาเลยบ่ปู่แต่พุ่น
ครับบ่ทันตะมาครับเราถ้าให้เฮ็ดอันนี้แล้วก่อนที่เราจั่งสิมา
เอาปู่ยกปู่ยกให้เบิ่งแหน่เพิ่นยกลักษณะใด
ครับ ก็เราเราเราก็สิเอาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นเลาว่า ครับ
อืม
อืม
เราก็สิยกประมาณนี้เราก็สิดึงลงเลย เป็นจั่งซั้นครับ
ให้เบิ่งข้าวเดียวดึงลงโลด
ครับแม่นครับให้เบิ่งคราวเดียวมันดึงลงลงมาซะไป
หนึ่งสองเก้า
เป็นแบบนั้น ครับ อันนี้ก็สิให้เบิ่งคราวเดียวอย่างเราเฮ็ดนั่นล่ะ
ค่ะบะ อืม
อาครับ
อ่าหนึ่งสองเก้าตรงกันนี่หนึ่งสองหกแสดงว่าปู่บ่ทันได้อีกแม่นบ่ค่ะ
ครับ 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 บ่ครับ ของบันผู้ผู้เพิ่นมันแต่มาบอกครับ
ปู่ก็บ่ทันมาบอกเลย
ครับเราต้องคันถามผมก็คือเราเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นสิมาบอกทีหลังครับ เราต้องติดตามที่เราหลังซะก่อน
อ๋อ แสดงว่าต้องมาตามอีก เพื่อปู่หลังจากแก้บนแล้วเพื่อปู่เพิ่นมาให้
แม่นครับ แม่นครับ เป็นจั่งซั้น
ค่ะอืม
เพราะว่านี่เป็นเรื่องของเฒ่าแม่เลา
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
หนึ่งสองเก้า
แม่นครับ
เป็นเลขงานบ่ปู่
เพิ่นเลา
อ่าบัดนี้
นะครับ
เป็นเลขงานบ่ครับ
แม่นครับ
เอฟ ซี เพิ่นปู่เพิ่นมาที่หลังก็มีปู่ตะกี้แตกสามตัวเกิดเหตุการณ์หยังค่ะที่ปู่เศร้าบอกเลขตะกี้
โอ้ยเหตุการณ์ก็ได้ใช้หนี้เองนะครับ มันบ่ มันบ่เข้าท่า
เป็นเป็น
<laughs> เป็นจังไดปู่
โอ๊ยว่าเพิ่นว่าเรื่องเลขนี่ถูกตั๋วนี่
ตัวเลขของย่า
สามสี่เที่ยพู้นเดะผมน่ะ
ย่าดอนกำ
โอ้เขามาบนบ่แก้บ่ค่ะ
แล้วระบบบนบ่แก้เว้าบ่เฮ็ดนี่แหล้ว <laughs> สำคัญหลาย
บัดนี้ยามถือถือสามหรือถือสองปู่เขา
ที่แรกก็สอง สองตัวก่อน อ่าสองตัวก่อนสองงวดว่าทั่วไป
จ้า จ้า
งวดที่สามนี่จั่งสามตัว
ปาดงวดที่สามงวดที่สามนี่งานใหญ่เลยบ่ปู่
เป็นจั่งซั้น งานใหญ่เลย
เพิ่นบนหยังค่ะ
เพิ่น อั่น ถามว่าบนว่าเพิ่นขอมาเลยแหล้วว่าทั่วไป ครับอ่า
โอ้พุ่มขอเลย
แม่นครับ เอาขอหมอลำจักคณะเด้อว่าซั้นเพิ่นว่า ก็รับปากเพิ่นอย่างดิบดีพู้นเดะ เพิ่น เพิ่นผู้นั้นก็ดาย
จ้า
ครับ พอเวลาออกแล้วก็ฮ้วยแล้วซาดนี่ล่ะ โทรบ่ติดโทรบ่รับนี่แหล้ว
เมื่อกี้ปู่ว่าว่าเลขเลขปู่ใดครับ หนึ่งสองหนึ่งสองเก้านี่ก็เลขปู่ใดภูมิใดครับ
อันใดครับ เลขเฒ่าแม่เลาล่ะผมเอิ้น เอิ้นแต่เฒ่าแม่ครับ แต่แม่เลาเป็นภูมิอยู่หั้นล่ะ
ย่าย่าดอนกำ
ย่าย่าดอนกำ
ครับ เป็นจั่งซั้น
แต่ว่าเลขปู่จันทร์ที่เฮาเพิ่นมาให้ประจำนี่บ่ทันได้เพิ่นต้องรอของแก่ก่อน
แม่นครับ เราต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นก่อนคือจั่งผมว่านั่นล่ะ
ที่เคยได้มาตลอดสิเป็นปู่จันทร์แม่นบ่ค่ะ
ก็เป็นผู้ ผู้หลาย หลายหลายองค์นะครับ แต่เพิ่นสิลงกันมา ลงมติกันมาล่ะว่าทั่วไป ครับ เป็นจั่งซั้น
แต่ว่าปู่จันทร์สิเป็นคนมาบอก
ครับ อีกเที่ยหนึ่ง
จ้า
ครับ เป็นจั่งซั้น คือจั่งผมเคยบอก
แต่ว่า
เว้า เว้าไว้ว่าล่ะ ตามที่เพิ่นสั่งมาเพิ่นขอเบิ่งคนจักหน่อยเดะหั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมขอทดสอบเบิ่งก่อนว่าสิมาแก้บ่ว่าซั่น
จ้ะครับ สิประมาณนั้นเดะสิไป
เอามาตามสัจจะเด้อเด้อปู่บาดนี้เอาสามตัวตรงๆโลดปู่มันจังได้งานใหญ่
ครับ มันสิได้กว้างกว่านี้เดะ ติมันแคบโพดเดะติ
มันสิได้กว้างกว่านี้ละปู่หันสามตัว
<laughs> ครับ
อันนี้นั่งกับบ่ผิดกันพี่น้อง
ระบบ ระบบแหย่กันหว่านปลาในข้องเอาโลดนี่
แม่นค่ะ
ครับ
แขนปานหยัง
อ่า หว่านปลาอยู่ในข้องแหย่กันดีหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
คือได้มาหางเดียวไข่กว่าเถียวบ่หันเนาะปู่
ครับ
หนึ่งสองเก้าเนาะ
แม่นครับ
ตัวร่องกับหนึ่งสองหก
แม่นครับ
เลขเก้าปีนหัว
ครับ รอแต่ของผู้ ผู้เพิ่นล่ะจักหน่อยก็
อันนี้ของย่า
ครับ
ถ้าเลขปู่แม่นบ่บาดนี้
ครับ รอของเพิ่นก็คือนั่นล่ะ หลังจากที่เราเฮ็ดเราว่าตามที่เราเคยเว้าเคยบอกไปแล้ว เพิ่นก็สิมาให้ล่ะแหมเนาะ
ค่ะ
บ่ไปไสดอกว่าทั่วไป
อ๋ออันนี้เราแก้อันของงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะจ้า
แม่นครับ
อันนี้แก้ปู่จันทร์
ครับ คือคันเรา
แต่ว่าย่าบ่มาให้ก่อน
แม่นครับ เลาซิงให้ก่อนเลยว่า
เออย่าซิ่งให้ก่อน
<laughs> เป็นจั่งซั้น เห็นแบบแวบเดียวเลายกให้เบิ่ง แต่คันเลามาก็แม่นถูกโลดเดะ เลาก็ดาย
เราบ่ยกโดนละติ
แม่นครับ
ยก
ฮ้วย คันเลาว่าออก
ปู่ก็เฮ็ดตามย่าเฮ็ดเลยแม่นว่าจ้าบางหนึ่งแวบมาผู้ใดเบิ่งทันผู้เบิ่งหนึ่ง
แม่นครับ แบบเดียวกันแหละ ครับ แบบเดียวกันนี่ล่ะว่าทั่วไป
ปู่ก็แวบ
แวบซ้ำนี่บ่ปู
เออ แวบบึดเดียวอีหลี ว่าทั่วไปแต่ว่าหั้นแดงจึ่งครึ่งจั่งซี้ล่ะว่าทั่วไป
อื ม แดงจึงคืงยังสี่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ แต่ว่าพันแต่ได้
ย่าดอนกำ
คันได้ลงไปยามวันว่าสิไปเถียงกับเลาอีกอยู่ว่า ออกบ่ออกนี่ล่ะนะ
<laughs>
คันเลา
สิออกบ่ออก
ให้เลาร้องสวนมาแหน่จักหน่อยก็สิ ฮ้วย
เอาห้องสวนของยินคักๆนี่บ่ปู่
แม่นได้ยินกับหูสิเห็นนี่แหล้ว
ปา
เป็นจั่งซั้น
ด คันออกเพิ่นสิว่าจั่งใด
หมายความเลาก็ร้องสวนมาก็ออกโลดแหล้ว
โอ
เป็นจั่งซั้นครับ
อืมคันมันสิออกแล้วก็สิฮ้องสวนขึ้นมาเลย
้
แม่นครับ
เสียงยานบ่คะเนี่ย
แม่น
แต่ ปกติแล้วคันปู่คันเวลานั้นปู่จะลงไปอยู่ดอนกำเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับลงไปอยู่ซุมื้อมีมื้อนี้แหละลงไปเด้อว่าแต่ลงไปซุมื้อนี่ทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มบ่เกินสองทุ่มลงไปแล้ว
โอ้มีมื้อนี้บ่ได้ลงไปค่ะแก้บนเนาะปู่ที่แรกว่าสิไปแก้ในป่าพุ่นเนาะ
ครับ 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 โอ้น้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมเลยไปบ่ได้
<laughs> น้ำท่วมครับน้ำท่วมทางเข้ามันไปบ่ได้ต้องย่างเอาว่าสิย่างนำกันบ่ไหว
บ่ท่วมก็บ่เป็นต้องไปดอกค่ะเจ้เพิ่นน่ะว่าแสงลอยบุบวับบุบวับ
<laughs> เลาก็สิออกมาต้อนรับตั่วก็สิแสงลอยอ่องลองอ่องลองวูบวาบวูบวาบนี่แหล้ว
โอ้ยก็สิบ่แล่นเบิดทีมบ่ปู่
อือฮึ
ฮ้วยอย่าพาผมแล่นเด้อคันพาแล่นแล่นนำกันโลดเดะ
ผู้ใดผู้ใดแล่นไว
ครับ อ่าเพราะว่าคันเวลา
เห็นแสงลอยแล้วเด้แล้วว่า
คันเวลาบ่รวมกับมนุษย์สาปัญญาควายกันเด้ผมก็ได้
โอ
เดือดคือกันเดะคันอวยเข้าหน้าหิ้งหน้าร้านจั่งสิเซาย้านเดะผี
้ อืม
ครับคันอวยออกจากหิ้งจากห้องไปแล้วฮ้วยบ่ต้องห่วงจ้ำลูกจ้ำมันเสียโรงเรียนโลดแหล้ว
ค่ะ
แล่นทันกันบ่ตั่วเออเพื่อนผีก็บ่เป็นตาย้านหลายเท่าเราตั๋วเจ้าของล่ะครับประเภทตั๋วเจ้าของแฮ่งแล่นทัน
อ่าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้า
ส่วนมากมันตัวเจ้าของติปู่
หนึ่งสองหก
แม่นครับอันนี้ว่าแวบนี่ตั๋วเจ้าของไปใหญ่แล้วเดะคนเรา
ปู่ย่าดอนกำ นะครับ
คันเห็นจังจังบ่ได้ตั๋วดอกครับ
ตามนี้นะครับ
เพราะว่ามันเห็นจังแล้วเห็นก็ตั๋วเจ้าของบ่ได้ว่าซั่นไปแล้วก็บ่ได้แล่นพร้อมกันอีกต่างหากครับ
เนาะ
ย่าย่านี่คือผีโพงใช่ไหมครับปู่
แม่นครับเป็นลักษณะนั้น
อืม
ลอยมาบอกเลยแหละ
เลาย่างโกยๆเลยล่ะครับบ่ลอยยากเดะอันนี้
ว้ายย่างโกยๆเป็นคนเลยว่าซั่น
ครับก็คือกันกับคนเรานี่ล่ะว่าทั่วไป
ดีแล้วบ่ลงไป
ย่าดอนกำ
ครับเราคันจั่งว่าที่เหลียวไกลไกลก็สิเห็นแสงไฟลอยอ่องลองอ่องลองอยู่หั้นล่ะ
อืม
คันมาจ่อจ่อเลาก็สิดับปั๊บโลดดอกเลาก็สิย่างโกยๆเข้ามาหาโลดล่ะเนาะ
เอ้ย
อืม
เว้าเป็นตาย้านแท้ล่ะ
แม่เคยไปบ่
คันถามผมมันคันว่า
เอาแฟนเพิ่นเจออยู่ข้างโอ่งข้างเฮียนเลย
เว้าให้ขนาดขนาดเมียคักยังบ่เชื่อเดะว่าทั่วไป
เพิ่นบ่เชื่อแม่นบ่
ก่อนเด้อติ <laughs> นะครับอ่า
ครับ นิ่งนิ่งจังเบิกก่อน
อ่าครับ
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองหก
อืม
ครับอัน
ตัวกันเด้อพี่น้องเด้
อันนี้อันนี้บ่เขาบ่เอิ้นแวบนะครับนี่ลักษณะนี้
อ
<laughs> เซาแวบแวบครับเอาละครับเด้ออ่า
ครับ
จ้าขอบคุณ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
คันแม่นเปรียบไปนี่ซ้ำแบบเราเที่ยหนึ่งเรานี่สามสองเที่ยพู้นล่ะ
อืมเพิ่นแบบ
สองเที่ย
เพิ่นแบบอีหลีติ
ครับแบบอีหลีแต่ว่าก็ตัวแดงจึ้งๆสิแล้วเราเขียนให้เบิ่ง
อืม
ตัวแดงแบบนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
งวด
แม่นครับ
งวดนี้ถือว่าน้อยกว่างวดที่แล้วเนาะค่ะปู่
แม่นครับ
งวดที่แล้วเสี่ยงเบิ่งบาดนี้พี่
เอาสู่กันฟังเนาะ
ครับ
น้อง
จั่งมาจั่งมาแสดงความเห็นช่วยกันตั่วถกกันตั่วมันเป็นจั่งใดแหน่ก็ว่ากันไป
จ้ะ
ถ้ามารอเบิ่งเลขปู่แม่นบ่ค่ะบัดนี้
แม่นครับเป็นจั่งซั้นว่าทั่วไปอันนี้ก็ไปเสี่ยงเบิ่งลองไปนั่นเบิ่งก็ยัดใส่ใต้หมอนโลดแหล้วครับ
โอ้ให้ไปยัดใส่ใต้หมอนเบิ่งเนาะปู่เนาะ
แม่นครับเขียนแล้วยัดใส่ใต้หมอนโลด
ยามออกมาจังไปเบิ่งติ
อืม
ครับ
ยัดแล้วเริ่มซื้อบ่
คันฟันดี
<laughs>
เอาไว้ท้อง
มันมาหั้นตั้งปีนี้เนาะ
ครับ
ยัดไปมันลืมซะทางนี้ติบัดฮอดมื้อได้ตัวใหม่พุ่นเดะติบัดนี้
<laughs>
ของ
ส่วนหลายส่วนหลายเป็นจั่งซั้นเดะ
ว่าเอาไปเสี่ยงเด้มันเลยหลงค่ะปู่
อือ ฮ้องแต่ว่าเสี่ยงเดะติ
ครับ
<laughs> ครับเป็นจั่งซั้น
เสียงดีหลายหาบ่เห็นเลยพี่น้อง
ฮอดมื้อเพิ่นลืมซะเดะติได้ตัวใหม่มาโอ้เขาเจ้าสามาตัวนี้คักเด้อว่าว่าติ
เสียงดีหลาย
แม่นมันมักเป็นจั่งซั้นล่ะปู่
อ่าโชคๆมันๆ
เสี่ยงเสี่ยงคักจนลืม ครับ
พี่น้ เอ้ยหนึ่งสองเก้าจอรองหนึ่งสองหกเดี๋ยวมาฟังหลังแก่บนว่าปูสิมาให้บ่ค่ะ
ว่าจังไหนเฮา
ปูบ่ให้ก็เป็นของยาเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
ถ้าปูบ่ให้ก็เป็นเลขยาเลยพี่น้อง
ครับ
นะรบกวนปูแล้วละ
อาจ้าพี่น้อง
อ่าครับผม
โดนแล้วนะครับ
ตัวเลข
ครับผมสันเด้
ตัวเลขก็ได้แล้ว
ครับ
อ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เด้อครับ
ค่ะ
ปู่จ้า
ผม ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ อันนี้เป็นเลขย่า
เลขย่าโม
ทาเลขปูเด้อบาทนี้จ้า
จารณญาณ